สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ ย้ายอีกแล้วครับ เจ้าก้านยาวย้ายอีกแล้วครับ หลังจากไป ทำงานเร่งด่วนครับ งานด่วนเสร็จเรียบร้อย ก็ย้ายกลับมาเก็บงานบ่อนี้ฮะจำกันได้หรือเปล่า บ่อตั้งแต่ปลายปีนะ เมื่อตอนเดือนธันวาปีหกเจ็ดครับ มาขุดตอนที่ว่า เขายังตัดต้นยางยังไม่ทันเสร็จเลย มาขุดครับ ตอนนั้นครับ ดินก็เหลืออยู่แค่นี้นะฮะ จะหมดแล้วครับ รอบนี้ย้ายมานี่ มาเพื่อเก็บงานครับ มาเพื่อว่า จะเอาให้จบเลยฮะ บ่อลูกนี้ฮะ เสร็จแน่ครับวันนี้ วันนี้เสร็จแน่ๆฮะ นี่คือผลงานนะ โอ้โห เรียบร้อย น้ำที่แรกก็นึกว่าจะซึมออกมาเยอะ ซึมก็ได้แค่นี้นะฮะ เจ้าของก็ว่าไม่เห็นมาเลย เกือบครึ่งเดือนครับ บ่อลูกนี้ไม่ได้ย้ายเข้ามาฮะ พอดีประจวบเหมาะกับที่ลง ไม่พอนะ ไม่ balance กันครับ พอจะมีที่ลงหน่อย ดินก็เหลือน้อยฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาเอาข้างหน้าเอาครับ แต่ตัวนี้เอาให้หมดก่อน พอเห็นดินหมดบ่อนี่ ผมก็ดีใจนะ เจ้าของก็ดีใจฮะ จะได้เสร็จสักทีครับ แกก็รอนะ รอให้ผมทำให้จบบ่อนี้ แล้วเจ้าของก็จะ ปลูกต้นยางต่อ หรือจะปลูกอะไร แกก็ได้ทำได้ฮะ ตอนนี้แกไถเรียบร้อยแล้ว นี่รอยไถ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ รอแต่ให้บ่อ ลูกนี้เสร็จปุ๊บก็จะลงมือ น่าจะปลูกยางต่อนะผมว่า น่าจะปลูกยางต่อ ดินเหลือก็ที่คำนวณด้วยสายตาก็ น่าจะอยู่ประมาณอีกสักสามสิบสี่สิบรถได้ฮะ หกล้อนี่ ต้องอยู่ข้างบนครับ เจ้ากันยาวต้องทดตัวเองมาอยู่ข้างล่าง เพื่อจะเอื้อมให้ได้ระดับก้นบ่อให้มันเสมอกันมา ผสมอีกแล้วฮะ ดึงม้วนไปเลยฮะ จากล่างขึ้นบนครับ ผสมไปเลยฮะ ดินบ่อนี้สวยนะ ร่วนดีฮะ นี่ ร่วนดีฮะ เดี๋ยววันนี้พาชมรอบบ่อเลย หกล้อดั้มก็มากันครบเลยนะครับวันนี้เจ็ดคันครับ เมื่อวานนี้ให้พักครึ่งวันครับ ไปเจองานด่วน งานที่ผมว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ผมมีมาฝากเนี่ยบ่อที่ว่างานเร่งด่วนงานเร่งด่วนไม่เชื่ออย่าลบหลู่เชื่อไหมครับผมทำเสร็จปุ๊บ คุณตา เริ่มที่จะ มองเห็นเป็นลางๆครับ เริ่มที่จะดีขึ้นโอ้ผมก็แปลกนะไม่น่าเชื่อเลยนะ ของพันนี้เนาะ คุณยายมาบอกผม เมื่อตอนเช้าว่าคุณตาอาการดีขึ้นเยอะเลยครับ ผมก็โอ้สาธุด้วยฮะ เห็นไหมของมองไม่เห็นไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับแค่เราไปขุด บ่อแล้วเอาดินไปทับตอตะเคียนครับโอบต้นตะเคียนไว้ เป็นเรื่องเลยคุณตาไม่สบายเลย เนี่ยงานด่วนที่ผมทำเสร็จมาฮะ โอ้โหดูเลย ประเทศไทยนะ ไม่ใช่ประเทศนอกนะฮะ ฝุ่นนะครับ ไม่ใช่หิมะ <laughs> ดูดิ <laughs> ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ วิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออก ดีนะ บ้านคนไม่ค่อยอยู่ใกล้ โอ้ถ้าอยู่ใกล้ๆแล้วฝุ่นอย่างเงี้ยสงสัยต้องหาน้ำมาลดด่วนเลยผม ดับฝุ่นฮะ เหลือประมาณนี้แหละฮะ ดูดิดูอย่างนี้ นึกว่าน้อยดินเหลือน้อยไม่ใช่นะ พอเวลาจะเก็บงานเนี่ยผมกะว่าโอ้จะหมดจะหมดสักทีไม่หมดสักทีอ่ะ ผมว่าอย่างน้อยก็สี่สิบเที่ยวอ่ะน่าจะได้อยู่ สวยงามครับบ่อนี้อาจารย์ทุย ขุดด้วยฝีมือด้วยฮะ ดูฮะฝุ่นตลบอบอวนไปเลยฮะ เทไม่ไกลนะครับใกล้ๆระยะทางอยู่ประมาณ เกือบสองกิโลไม่ถึงสองกิโลฮะกับรถดำเจ็ดคัน นี่นะฮะ จบจากนี่ยังมีงานต่อนะฮะ เดี๋ยวลองคิดดูว่า จะไปตัวไหนก่อนแค่นั้นเองครับ มาเก็บงานพอดีผมมาทำงาน เร่งด่วนอยู่บริเวณแถวนี้ฮะ ก็เลยโทรเช็คกับนายหน้านายหน้าบอกมีที่ลงพอดีเลย ย้ายไม่ไกลครับก็เลยอาศัยว่ามาเก็บงานเลย มามาเก็บงานตัวนี้พร้อมเลยฮะทีเดียวเลยฮะ เก็บให้หมดครับ ผมบอกอาจารย์ทุยแล้วเก็บให้หมด อย่าไปเหิน พื้นก้นบ่อระดับไหนก็คือระดับนั้นไป เพราะว่ายังไงเราก็มีที่ลงอยู่แล้วครับ เก็บให้มันเสร็จเรียบร้อย ทำให้เขาดูดีๆฮะ เดี๋ยวคนผ่านไปผ่านมา เขาก็พูดต่อๆกันเองนะครับ ว่าเราทำดี ถ้าทำดีเราก็ได้มีบ่อขุดต่อทีแรกอยู่แบบต่ำๆนะ เอ้ย แบบลาดเอียงนะ หกล้อ ทีนี้อยู่บนข้างบนเลย นี่ ไม่งั้นแหละ เอื้อมไม่ถึงครับเจ้ากันยาว ต้องโทษตัวเองนี่แหละ งานเมื่อวานนี้งานเร่งด่วนนี่ อาจารย์ทุยทำประมาณสี่ชั่วโมงฮะ สี่ชั่วโมงครึ่งเสร็จเลยฮะ คุณยายให้สองหมื่น สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ ไม่ถึงห้าชั่วโมงครับ เสร็จเลยฮะ สมแล้วครับที่ผมเร่งมาครับ รีบมาซีลกระบอกเจ้าก้านยาวรั่วนะ ซึมซึมครับ ซึม ยังรั่วไม่แรงฮะ อาการตอนนี้ก็ซึมซึมครับ โทรติดต่อกับช่างเรียบร้อยแล้ว ช่างบอกว่าขอเวลาอีกสี่วันนะ ถึงจะมาเปลี่ยนซีลกระบอก ตัวยกครับ ให้เจ้าก้านยาวฮะ ฮะ มันซึมนะ ด้านขวาติดกับเก๋งคนขับครับ รอยซึมเห็นได้ชัดเลย แต่ยังไหลไม่แรงนะ ยังไหลไม่แรง แค่ซึมซึมนะ เปลี่ยนได้รีบเปลี่ยนครับ เดี๋ยวพวกเศษฝุ่นเศษอะไรมันไปถูกับแกนกระบอกทีนี้แหละ เปลี่ยนเท่าไหร่ก็เปลี่ยนไม่อยู่ครับ ไหลตลอดทีนี้แกนสึกมาทีนี้ก็ลำบาก เปลี่ยนซีลก็เอาไม่อยู่ครับ ถ้าแกนมันสึกมานะแหม เก็บเกณฑ์ก้นบอให้เขาสักเกลี้ยงเลยน้ำก็ซึมแค่นี้แหละฮะ <laughs> สวนแกล็อกนี่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าไร่นะ ประมาณสามสิบไร่ฮะ มีบ่อบ่อหนึ่งฮะ เอาไว้เผื่อปลูกนู่นปลูกนี่ได้มีน้ำฮะ อย่างน้อยก็เอาไว้ให้จับปลาครับ เลี้ยงปลาก็ได้ แต่อยู่ท้ายล็อกเลยนะ อยู่ท้ายสวนเลย อยู่ท้ายสวนนี่ระวังให้ดีนะ พวกมาล่อจับปลานะ <laughs> น่าจะไม่เกินอีกสองชั่วโมงอะ บ่อลูกนี้น่าจะเสร็จครับ วิ่งใกล้ขนาดนี้รถ เข้าเข้าออกออกขนาดนี้ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ ผมตีไว้เลยว่า ไม่เกินสองชั่วโมงเสร็จแน่ฮะ บ่อลูกนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้ บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ